เรียนกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายคมกฤช ตันตระวาณิชย์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ขอนำเสนอรายงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ซึ่งเป็นการนำเสนอตามความในมาตรา สี่สิบหก ของพระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่กำหนดให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน สำนักงานนโยบาย พลังงานแห่งชาติ คณะรัฐมนตรีสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา และเปิดเผยต่อสาธารณชน กกพ.ได้มีการนำเสนอรายงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรีรับทราบแล้ว สำหรับสาระสำคัญ และในรายงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะขอใช้เวลาสั้นๆกล่าวสรุปผลการดำเนินงานของกกพ.และสำนักงานกกพ.ตามผลการดำเนินการสำคัญของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าด้วยดังนี้ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กกพ.และสำนักงานกกพ.ได้ดำเนินงานตามแผนการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ ด้านการกำกับกิจการพลังงานระยะที่สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบห้า ภายใต้วิสัยทัศน์ กำกับกิจการพลังงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และส่งเสริมการแข่งขัน ให้เหมาะสมเป็นธรรม โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้มีการ บริการด้านพลังงานอย่างเพียงพอและมั่นคง โดยกำกับการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนตามแผน พี ดี พี สองศูนย์หนึ่งแปด และดำเนินนโยบายส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ที่มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน และการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีโครงการสำคัญได้แก่ โครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ติดตั้งบนหลังคาภาคประชาชน ทั้งนี้กกพ.ได้ปรับลดค่าใช้จ่ายในการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าโครงการโซล่าภาคประชาชนกลุ่มบ้านอยู่อาศัยจากเดิม แปดพันห้าร้อย บาทเหลือ สองพัน บาท โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก โครงการนำร่อง โดยมีผู้ผ่านการคัดเลือก เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบสาม ราย ปริมาณพลังงานไฟฟ้าเสนอขาย หน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า เมกะวัตต์ สอง ปกป้องผลประโยชน์ของผู้ใช้พลังงาน ด้านอัตราค่าบริการและคุณภาพบริการ โดยออกมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้ารวม ยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านราย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศ เพื่อบรรเทาผลกระทบ ในสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้แก่ มาตรการไฟฟรี เก้าสิบ หน่วย สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน มาตรการส่วนลดค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน มาตรการค่าไฟฟรี ห้าสิบ หน่วยสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าในกิจการขนาดเล็ก ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ และออกมาตรการยกเว้น การเก็บอัตราค่าไฟฟ้าต่ำสุดหรือ Minimum Charge ช่วยเหลือภาคธุรกิจ ทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่ กิจการเฉพาะอย่างองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร และการสูบน้ำเพื่อการเกษตร โดยใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาท และได้พิจารณาค่า เอฟ ที ให้สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของต้นทุน ในการจัดหาไฟฟ้าที่เหมาะสม และเป็นธรรม ต่อผู้ใช้ไฟฟ้า โดยได้มีการปรับค่า เอฟ ที ในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงจากงวดก่อนหน้าจำนวน สองจุดแปดเก้า สตางค์ต่อหน่วย และตึงค่า เอฟ ที ประจำเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม หกสิบสี่ และเดือนกันยายนถึงธันวาคม หกสิบสี่ ทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าจ่ายค่าไฟฟ้าในอัตรา สามจุดหกหนึ่ง บาทต่อหน่วย ตลอดจนได้มีการทบทวนมาตรมาตรฐานคุณภาพบริการ ให้มีมีบริการกิจการไฟฟ้าระบบส่งศูนย์ควบคุมเพื่อรับเพื่อรองรับความมั่นคงและความเชื่อถือได้ สาม ส่งเสริมการแข่งขันในกิจการพลังงานโดยปรับปรุงกฎระเบียบและข้อกำหนดต่างๆ เพื่อเปิดให้มีบริการสถานี แอล เอ็น จี และเปิดให้ใช้ระบบโครงข่ายก๊าซธรรมชาติเพื่อส่งเสริมการแข่งขัน ในกิจการก๊าซธรรมชาติระยะสองเพื่อให้เกิดการแข่งขัน ธุรกิจการจัดหาและค้าส่งก๊าซธรรมชาติ และได้ออกประกาศว่าด้วยแนวทาง ปฏิบัติทางธุรกิจสำหรับผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการจัดหา ให้มีมาตรฐานเดียวกันตลอดจนหลักเกณฑ์การสั่งเดินเครื่องโรงไฟฟ้าสำหรับผู้ได้รับอนุญาตศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้า สี่ ส่งเสริมการประกอบกิจการพลังงานให้มีประสิทธิภาพ โดยตรวจสอบสถานประกอบกิจการพลังงานให้มีมาตรฐานวิศวกรรม มาตรฐานสิ่งแวดล้อมตามที่กำหนด และพัฒนาระบบข้อมูลการตรวจติดตามรายงานมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสิ่งแวดล้อมบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ห้า คุ้มครองผู้ใช้พลังงานโดยเร่งติดตาม เร่งรัดการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก ตามประกาศหลักเกณฑ์ที่กำหนดอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนแล้ว แปดจุดหกห้า ล้านราย รวมวงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท และมีการคืนเงินประกันไปแล้ว แปดจุดสี่สี่ ล้านราย หรือเป็นวงเงิน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท หก การบริหารกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานกกพ.ได้จัดเก็บ เงินนำส่งกองทุนและจัดสรรตามวัตถุประสงค์การใช้จ่ายกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามาตรา เก้าสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงาน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดังนี้ หนึ่ง ชดเชยให้และอุดหนุนให้ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการพลังงานให้บริการอย่างทั่วถึง จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท สอง พัฒนาและฟื้นฟูท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า โดยปรับปรุงประกาศหลักเกณฑ์และคู่มือ เพื่อกระจายอำนาจและความรับผิดชอบ สู่ระดับพื้นที่ และส่งเสริมให้มีการดำเนินการโครงการชุมชนในพื้นที่ประกาศ การพัฒนาหรือฟื้นฟู พื้นที่รอบโรงไฟฟ้าอย่างยั่งยืน และได้มีการอนุมัติจัดสรรเงินเพื่อดำเนินโครงการชุมชนในพื้นที่ประกาศ ห้าสิบห้า กองทุน สี่พันหกร้อยสี่สิบ โครงการ รวมวงเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบจุดเจ็ด ล้านบาท ประกอบด้วยการดำเนินงาน หก ด้าน ได้แก่ ด้านการสาธารณสุข เพื่อลดหรือป้องกันปัญหาสุขภาพของชุมชน ด้านการศึกษา เพื่อเพิ่มคุณภาพด้านการศึกษาของเยาวชน และครู สอนในสถานศึกษาของรัฐ ด้านเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มรายได้ของชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม เพิ่มส่งเสริมสภาพแวดล้อม หรือหรือบำรุงรักษาสภาพแวดล้อมในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านสาธารณูปโภค เพื่อยกระดับการเข้าถึงและครอบคลุมของสาธารณูปโภค และด้านพลังงานชุมชน เพื่อส่งเสริมการอยู่ร่วมกันของโรงไฟฟ้าและชุมชน สาม ส่งเสริม ใช้พลังงานหมุนเวียน เทคโนโลยีประกอบกิจการไฟฟ้า ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย โดยกกพ.ได้จัดสรรเงินกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เพื่อดำเนินการส่งเสริม การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนแบบมุ่งเป้า โดยติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบออฟกริด ให้กับหน่วยงานด้านการศึกษา ในพื้นที่ห่างไกลระบบส่งไฟฟ้า เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ในด้านการศึกษา ให้เท่าเทียมกับโรงเรียนในเขตเมืองและสอดคล้องกับเป้าหมาย การพัฒนายั่งยืนที่ยั่งยืนโดยมีโรงเรียนที่ได้รับประโยชน์จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบหกโรงเรียน หรือคิดเป็นจำนวนครูและนักเรียนที่ได้รับประโยชน์ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน สี่ ส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ ความตระหนัก และมีส่วนร่วมทางด้านไฟฟ้า เจ็ด พัฒนาระบบบริหารงาน ให้มีธรรมาภิบาล เป็นไปตามเกณฑ์ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในด้านการดำเนินงาน ของหน่วยงานภาครัฐ และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตในภาครัฐ และนำระบบบริหารงานด้านคุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า มาใช้ในองค์กร ตลอดจนพัฒนาระบบบริหารองค์กร และการให้บริการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล อาทิ การให้บริการอนุญาตแบบออนไลน์ การพัฒนาระบบข้อมูล อี อาร์ ซี Data Sharing Platform เพื่อใช้ในงานการกำกับกิจการพลังงาน สำหรับรายงานงบการเงินและบัญชี ซึ่งไม่รวมรายได้ของกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ประจำปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกกพ.มีรายได้จากการดำเนินงาน เก้าร้อยสี่สิบสามจุดสามสามสอง ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกห้าสาม ล้านบาท รายได้สูงกว่า ค่าใช้จ่ายสุทธิ สามร้อยหกสิบเก้าจุดหกเจ็ดแปด ล้านบาท ทั้งนี้ สำนักงานกกพ.ได้นำรายได้แผ่นดินนำส่งคลังจำนวน หกร้อยหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ซึ่งรวมเงินงบประมาณที่เหลือจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย